งูสวัดเข้าตาอันตรายแต่ว่าป้องกันได้ ถ้างูสวัดเกิดขึ้นที่ตาก็อาจจะทำให้ดวงตาเกิดการอักเสบเรื้อรัง มีการปวดรอบๆดวงตา หรือว่าเป็นเยอะนะคะ ก็อาจจะทำให้สูญเสียดวงตาได้ เชื้องูสวัดเนี่ยมันเป็นเชื้อตัวเดียวกับโรคสุกใสเลยค่ะ เวลาที่เรารับเชื้อมาจากการเป็นโรคสุกใส แม้ว่าโรคสุกใสจะหายแล้ว แต่เชื้อตัวนี้ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ มันหลับไหลแล้วก็ฝังตัวอยู่ที่ปมประสาทของเรา แล้วมันก็เฝ้ารอเวลาที่เราอ่อนแอมันถึงจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และคนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นงูสวัดเนี่ยคือคนที่เคยติดเชื้อสุกใสมา มีการโหมงานหนักนะคะ นอนพักผ่อนไม่เพียงพอ อดหลับอดนอน เครียด อายุมากขึ้น ภูมิตก หรือแม้กระทั่งคนที่กินยากดภูมิ และปัจจัยพวกนี้นะคะ มันก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้งูสวัดที่หลับไหลตื่นขึ้นมา พอมันตื่นขึ้นมาแล้วนะคะ มันก็จะออกวิ่งไปตามปมประสาทแล้วก็เกิดเป็นรอยโรค มีใครเกิดมายังไม่เคยเป็นสุกใสบ้าง ถ้าใครนะคะเกิดมาไม่เคยเป็นสุกใสเลย ก็คือจะไม่มีความเสี่ยงที่จะเป็นงูสวัดได้ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เคยเป็นแล้วนะคะ ก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นงูสวัดได้เหมือนกัน ดังนั้นนะคะ ถ้าไม่อยากเป็นงูสวัดวิธีป้องกันคือการฉีดวัคซีนสุกใส เพราะการฉีดวัคซีนสุกใสนะคะ จะทำให้โอกาสในการเกิดสุกใส